สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันเช้าวันที่ 28 เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะเพราะเป็นวันมงคลค่ะวันนี้เป็นวันดีนะคะวันคล้ายวันเกิดหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 ค่ะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะแนวทางของพระองค์ก็คงจะหาซื้อยากกันแล้วนะคะ นี้บ้านเมืองเรากำลังเดือดร้อนเราจะเป็นกำลังใจให้กันรอดพ้นจากโควิดเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็ ถ้าขอพรได้แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีชัยกันทุกท่านนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆ3ตัวตรงๆกันค่ะจะได้มีตังใช้กันในช่วงนี้นะคะคนตกงานก็เยอะค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มีแนวทางเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะเราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ มาแล้วแอดก็นำแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองมาวนให้ท่านผู้ชมนะคะ งวดวันที่1สิงหา64ชุด6หางค่ะ12 83 93 92 53 94บนและล่างนะคะท่านผู้ชม94ก็ชนแนวทางแม่น้ำหนึ่งนะคะ ตามต่อกันที่1สิงหา64ล่างเน้นๆค่ะ56 86 88นะคะท่านผู้ชมแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองก็หลุดมาหลายงวดนะคะเป็นที่จับตามองนะคะท่านผู้ชมเพราะหลุดมาหลายงวดต้องพิจารณานะคะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะอาจารย์จะเป็นอย่างนี้ถ้าหลุดครบ3งวดแล้วจะมาเลยค่ะท่านผู้ชมก็ชอบตัวไหนก็อย่าลืมติดไม้ติดมือกันนะคะ กันที่แนวทางของแหม่มโพธิ์ดำนะคะ วิ่งที่ 200% ค่ะท่านผู้ชม 312 265 12 65 32 92 นะคะส่วนเลข 65 ก็ตรงเลขธูปของแอดที่จุดไปนะคะท่านผู้ชมเลข 6556 แอดจุดได้ 365 ค่ะท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็อย่าลืมตามนะคะท่านผู้ชมแอดก็จัดลอตเตอรี่ไว้เยอะแล้วนะคะ ดูอาจารย์วิเคราะห์กันมานะคะถ้า7มาบนก็จะมาได้16ชุดเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมชอบ7ชุดไหนก็จัดนะคะมี16ชุดด้วยกันค่ะ701 702 705 708 712 715 718 725 728 734 736 739 746 749 758 769นะคะท่านผู้ชม 7 ก็ยังไม่หลุดไม่หล่นนะคะท่านผู้ชมยังมาติดกันทุกงวดนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่อาจารย์ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ1 สิงหา 2564 วิ่งบนจับคู่วิ่งบนที่ 6 ค่ะ 462 465 62 65 เป็นเลขที่ชอบค่ะวิ่งล่างที่ 8 จับคู่ 2 คู่ค่ะ 80 81 เน้นให้ที่ 80 นะคะ บนไม่ต้องกลับนะคะก็อย่าลืมนะคะหวยออกวันอาทิตย์ตรงกับวันพระด้วยค่ะท่านผู้ชมไม่แน่นะคะ8อาจจะมาก็ได้หลายๆอาจารย์ก็ฟันกันว่า วันพระด้วยแล้วก็เป็น8 2หนด้วยโอกาส8มาก็เปอร์เซ็นต์เยอะนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาชมกันนะคะ ที่แนวทางเสือสั่งฟ้าชุดเน้นนะคะชุด3ตัว1หางค่ะ4 5 7 2ตัวมี3หางด้วยกันนะคะ57 18 58ตัวเน้นคือ18และ57ค่ะท่านผู้ชม ตามกันต่อกันที่สลาวุธนะคะบนชุด3ตัว1หางด้วยกันค่ะ7 9 5 2ตัวค่ะ75 95 97 2ตัวเน้นที่95ค่ะ ตามต่อที่ล่างค่ะ38 39เน้นที่38นะคะขอให้โชคดีค่ะ ตามต่อกันที่รัฐบาลไทยราศีสิงห์นะคะงวดที่ผ่านมาก็ให้3หางเหมือนกันค่ะเข้าที่25ตรงๆนะคะตามต่องวดนี้ค่ะล่างให้วิ่งที่1นะคะ14 15 16ค่ะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่หมาน้อยคอยรักนะคะบนค่ะ151 152 161 162นะคะใจมักก็จัดไปโลดค่ะชุด2ตัวบนค่ะเน้นๆ51 62รอง61และ52นะคะ ตามต่อกันที่ล่างเลยค่ะ ที่ชุดสรุปล่างของหมาน้อยคอยรักนะคะเน้นๆที่74 94รองนะคะ73 93ค่ะ เน้นๆมักส่วนตัวเด้อเน้นหนักๆแค้นๆนะคะล่างที่74เม็ดเดียวค่ะ ใจมักก็จัดไปโลดนะคะ74ก็สำหรับคนงบน้อยประหยัดนะคะฟันไปเลยค่ะจัดไปเลยแค่74ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางของแอดใบส้มนะคะท่านผู้ชมแอดก็อ่านไปแล้วรอบนึง แต่แอดเอามาวนให้ท่านผู้ชมอีกกลัวท่านผู้ชมลืมนะคะอาจารย์ก็บอกว่า ใครดับอะไรก็ไม่สนค่ะเรามาตามต่องวดนี้เลยค่ะเน้น7เหมือนกันค่ะ72 73 76นะคะขอให้โชคดีมีโชคจากใจค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ บนค่ะให้เด่นที่ 9 และ 0 ค่ะ 49 59 69 79 40 50 60 97 ชุดที่เน้นวงกลมสีแดงนะคะ ได้แก่ 49 59 50 และ 97 ค่ะ ชุด 3 ตัว 2 หาง 250 259 ค่ะ ตามต่อกันที่ล่างให้เด่นที่ 1 และ 4 ค่ะ 21 51 81 91 41 46 86 94 นะคะ ตัวที่เน้นค่ะ 51 41 46 94 นะคะท่านผู้ชม โดยอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ งวด 1 สิงหาคมนะคะท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็อย่าลืมจัดนะคะ ชมแนวทางให้เพลิดเพลินนะคะท่านผู้ชม ชอบตัวเลขไหนก็จดไว้เพราะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ชมแนวทางนี้นะคะ เป็นแนวทางพระเอกกับนางเอกค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบพระเอกหรือนางเอกก็เลือกนะคะ พระเอกค่ะ 530 630 730 นางเอกนะคะ 150 250 195 ค่ะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ที่เนสกาแฟนะคะท่านผู้ชม แนวทางนี้ก็ร้อนแรงสุดฮอตเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่แพ้ใครเลยค่ะ รัฐบาลไทยชุด 3 ตัวมี 1 หางด้วยกันนะคะ 157 57 15 นะคะ หากท่านผู้ชมชอบก็จัดนะคะ เพราะเป็นแนวทางที่มาแรงเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักด้วยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมา แอดจะทำหน้าที่หาตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ นี่ก่อนจะจบคลิปก็รบกวนฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เราจะมีโชคมีชัยไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม รวยๆปังๆค่ะ